สวัสดีครับ ผมรพีพัฒน์ ศรีปานหรืออาจารย์นกจาก efin นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดหัวข้อเรื่องทำไมคุณไม่เริ่มลงทุนนะครับ มันยากแล้วก็ปวดหัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันยากแล้วก็ปวดหัวจริงหรือเปล่า มาดูกันครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับได้กล่าวว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเองนะครับ ถูกต้องนะครับ แต่ว่าผมลอง list ดูนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีด้านเดียวครับ มันมีด้านใดบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ ด้านแรกนะครับ การลงทุนในความรู้ เรียนรู้ตลอดชีวิตครับทำไมต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความรู้มันจะถูกแทนที่กันตลอดครับ เราต้องลงทุนในความรู้นะครับ ต่อไปเป็นลงทุนในสุขภาพครับ การมีสุขภาพดี ทำให้ชีวิตเราดีครับ พอชีวิตเราดี แล้วก็อยู่กับคนรักได้นานนะครับ รักษาสุขภาพให้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องความรักนะครับ ความรักมันก็ต้องลงทุนเช่นกันครับ เพราะว่า เมื่อเรามีความรัก มันเกิดความสุข จะเกิดการแบ่งปันครับ ชีวิตถึงจะมีคุณค่านะครับ ลงทุนในประสบการณ์ครับ อะไรคือการลงทุนในประสบการณ์ครับ มันคืออาหารอร่อยๆครับ บางทีเราก็อยากแบบกินกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับ เราอยากจะกิน อะไรที่เราอยากกิน เราก็จะมีความสุขใช่ไหมครับ บางคนสายเที่ยวครับ ชอบท่องเที่ยว ไปเที่ยวแสงเหนือในต่างประเทศสักครั้งหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ลงทุนในหลักทรัพย์ครับ ทำไมเราต้องลงทุนในหลักทรัพย์ครับ มีเงินใช้จ่ายครับ แล้วทำไม ต้องมีเงินด้วยครับ เพื่อที่จะให้กับคนรุ่นหลังครับ แต่บางคนเนี่ย เขาไม่มีคนที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ เขาก็จะใช้เงินไปบริจาคเพื่อทำบุญเพื่อให้เติมเต็มชีวิตของเขานะครับ แล้วคำถามคือการลงทุนเนี่ยมันมีศัตรูไหมครับ มันคือเงินเฟ้อครับ อันนี้คือเงินเฟ้อ แล้วคำถามคือเงินเฟ้อคืออะไรครับ สงสัยไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเงินเฟ้อมันคืออะไร เงินเฟ้อก็คือราคาสินค้าและบริการมีแนวโน้มสูงขึ้นครับ สูงขึ้น แต่ได้บริการและสินค้าเท่าเดิม ของแพงขึ้น งงไหมครับ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง ถ้า ตอนนี้เราซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมครับ ราคา 5 บาท ผ่านไป 3 ปี มันปรับเป็นราคา 8 บาท ผ่านไป 10 ปี ราคาขึ้นไป 10 บาทครับ อันนี้ครับคือของแพงขึ้น เขาเรียกว่าเงินเฟ้อครับ งงหรือเปล่าครับ แล้วลงทุนอะไรดีครับสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามือใหม่ควรลงทุนอะไรดี บัญชีเงินฝากธนาคารครับ คุ้นเคยมากครับ ข้อดีของมันก็คือปกป้องเงินต้นครับ แต่ผลตอบแทนมันน้อยครับ มันได้แค่ 0.15 ถึง 1.35% ต่อปี แล้วต้องเสียภาษีนะครับ ถ้าเกิดได้เกิน 20,000 บาท เสีย 15% เลยนะครับ ต่อไปเป็นการลงทุนด้านตราสารหนี้นะครับ ตราสารหนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ 1 ก็คือเราเป็นเจ้าหนี้ภาครัฐ เราจะคุ้นเคยกันในนามของพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ผลตอบแทนเนี่ยก็ได้ 2-3% ต่อปี แต่ก็ต้องเสียภาษี 15% เช่นกันครับ บางคนไม่สามารถซื้อตราสารหนี้ภาครัฐได้ครับ เพราะว่ามันต้องใช้เงินค่อนข้างสูงเหมือนกัน เขาก็จะไปลงทุนในตราสารหนี้ของภาคเอกชนนะครับ เขาเรียกว่าหุ้นกู้ ผลตอบแทนมันจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เป็น 3-6% ต่อปี แต่ก็ต้องเสียภาษี 15% เหมือนกัน ต่อไปเป็นการลงทุนตราสารทุนหรือว่าหุ้นนะครับ จะมีผลตอบแทนอยู่2แบบนะครับ แบบแรกคือเงินปันผล เงินปันผลก็คือผลตอบแทนที่ได้จากการรับการถือหุ้นนะครับ ต้องเสียภาษี 10% อันเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นหุ้นละเท่าๆกันนะครับ แล้วเขาก็จะคำนวณว่า1หุ้นเนี่ยได้เงินผลตอบแทนกี่บาท กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนต่อไปเป็นส่วนต่างของราคาครับ คือผลตอบแทนของราคาที่ทำการซื้อขายหุ้นออกไป หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าซื้อถูกขายแพงครับ งงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราซื้อหุ้นราคา 10 บาท แล้วผ่านไปสักพักหนึ่งราคาขึ้นไป 11 บาท แล้วเราทำการขายออกไป เนี่ยครับก็คือซื้อถูกขายแพง เราก็จะได้กำไรส่วนนี้นะครับ แล้วที่ผมได้กล่าวมาว่ามีการลงทุนในหุ้น แล้วหลักการลงทุนในหุ้นมันคืออะไรครับ ถูกตัวครับ ถูกตัวคืออะไรครับ งงไหมครับ ดูจากปัจจัยพื้นฐานของกิจการครับ เช่นอะไรครับ 1 อย่างเช่นกำไรเขาดีไหมครับ 2 คือสินค้าและบริการเขาดีหรือเปล่า มีอนาคตที่สดใสหรือเปล่านะครับ แล้วก็ 3 ครับสำคัญมากคือการจ่ายปันผลต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างคอร์สที่ efin มีให้ศึกษาครับ ก็คือเป็นเรื่องงบให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ กับ efin StockPickUp อันนี้ราคา 799 บาทนะครับ จะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการดูตัวงบการเงินนะครับหน้าตาคอร์สจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูลิงก์หลักสูตรได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ อีกอันหนึงก็เป็นสายออมครับ สายออมหุ้นค้นฟ้าออมหุ้น DCA ด้วยงบการเงินนะครับ อันนี้สอนโดยอาจารย์ภัทรธรชอบวิชิตนะครับ ราคา 3,500 บาท ตัวหน้าตาคอร์สก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูลิงก์หลักสูตรได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นถูกเวลาครับ ถูกเวลาคืออะไรครับ ถูกเวลาก็คือใช้กราฟเทคนิคในการช่วยนะครับefin จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือใช้ efin StockPickUp อันนี้เป็นสายคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น efin Mobile ก็คือสายใช้มือถือ มันก็จะสะดวกที่สามารถใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ เวลาเราเดินทาง ตัวอย่างคอร์สนะครับ ก็จะเป็นการใช้กราฟเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ราคา 799 บาท อันนี้จะเป็นสายคอมพิวเตอร์นะครับ หน้าตาคอร์สจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูลิงก์หลักสูตรได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ต่อไปเป็นสายมือถือนะครับ ก็เป็นวิเคราะห์ได้ซื้อขายเป็นครบจบในมือถือนะครับ บนมือถือเลย ราคา 799 บาทนะครับ ตัวลิงก์หลักสูตรสามารถดูได้ลิงก์ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม ต่อไปเป็นราคาเหมาะสมครับ ราคาเหมาะสมคืออะไรครับ งงไหมครับ ราคาเหมาะสมเราจะดูอยู่ 2 แบบนะครับ 1 คือปัจจัยพื้นฐานก็ที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นก็คือ กิจการเขาดีไหม มีปันผลต่อเนื่องไหมนะครับกำไรดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นเช็คกราฟเทคนิคนะครับ ที่ผมเคยกล่าวเบื้องต้นไว้ก็คือใช้ efin StockPickUp แล้วก็ efin Mobile ในการ ใช้ กราฟในการดูจังหวะเข้าซื้อนะครับ ตัวอย่างคอร์สก็จะมีการดู Bid Offer แล้วก็ Volume การซื้อขายนะครับ ราคา 799 บาท อันนี้จะเป็น efin StockPickUp นะครับ เป็นสายคอมพิวเตอร์ ตัวหน้าตาคอร์สก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์หลักสูตรสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ต่อไปเป็นสายเก็งกำไรหน่อยนะครับ จะเป็นขั้นสูงนิดนึงHybrid Trading System นะครับ อันนี้ราคา 3,500 บาท สอนโดยอาจารย์จินะสินส่งนะครับ แล้วก็อาจารย์ภัทรธรช่อวิชิตนะครับ ตัวลิงก์ หลักสูตรสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หน้าตาคอร์สจะเป็นแบบนี้ครับ สัดส่วนที่พอดีครับ สัดส่วนที่พอดีคืออะไรครับ งงไหมครับ มันเหมือนร่างกายของเราครับ ร่างกายของเราก็จะมีส่วนสูงกับน้ำหนักใช่ไหมครับ อันนั้นคือสมส่วน พอร์ตก็เช่นกันครับ พอร์ตจะมีสัดส่วนที่พอดี เพื่ออะไรครับ งงไหมครับ เพื่อป้องกันการเสี่ยงจากการสูญเสียเงินต้น เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เราจะต้องเอาเงินเย็นนะครับ ในการลงทุน เพราะว่าเงินที่จำเป็นในชีวิตปัจจุบันเอาขอไปครับ ประจำวันเนี่ย เราไม่ควรเอามาลงทุนครับ ควรเป็นเงินที่เย็นจริง ๆ คือ ถ้าเราสูญเสียเงินก้อนนี้ไปทั้งก้อนอ่ะ ก็คือไม่เดือดร้อนอะไรอะครับ ก็คือ ค่อยเอามาลงทุนนะครับ ซึ่งสัดส่วนที่พอดีเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเราซื้อหุ้นเนี่ย ไม่ควรเกิน 2-3% ต่อตัวนะครับ และจะมีการกระจายความเสี่ยงที่ดี ตัวอย่างคอร์สสัดส่วนที่พอดีนะครับ หรือ Money Management นะครับ อันนี้สอนโดยอาจารย์วชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับ ราคา 2,000 บาท การใช้สัดส่วนที่พอดีเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการลงทุนนะครับ ตัว ลิงก์หลักสูตรสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ อันนี้คือหน้าตาของคอร์สนะครับ Fund Flow กับ Asset Allocation ครับ อันนี้สอนโดยอาจารย์วชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์เช่นกันนะครับ อันนี้ราคา 3,500 บาท ตัวลิงก์หลักสูตรสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ กองทุนรวมครับ กองทุนรวมคืออะไรครับ สงสัยไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันคืออะไรครับ กองทุนรวม เป็นการระดมเงินทุนจากคนจำนวนมากๆ เพราะว่า ถ้าเราลงทุนแค่คนเดียวครับ เราใช้เงิน100 บาท แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินของคน10 คนมารวมกันนะครับ มันจะเป็นเงิน 1,000 บาทใช่ไหมครับ จำนวนเงินที่มากขึ้นเนี่ยสามารถทำให้เราลงทุนได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วคำถามคือใครจะมาดูเงินก้อนนี้ครับ เขาเรียกว่าผู้จัดการกองทุนครับ กลต.จะเป็นการกำหนดคุณสมบัตินะครับ เขาจะกำหนดคุณสมบัติว่า ผู้จัดการกองทุนเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้ว ขออภัยครับ ผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะต้องลงทุนตามนโยบายของกองทุนรวมนะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงระดับ 1-8 มือใหม่ใคร่รู้ครับ ผมลอง list ดูนะครับว่า มือใหม่จะถามคำถามอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับว่าผม list คำถามอะไรมาบ้างนะครับ ข้อแรกครับ ควรเริ่มลงทุนเมื่อใดครับ ทันทีครับ กองทุนรวมสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ด้วยเงินเพียง1 บาทนะครับ ต้องลงทุนนานเท่าไหร่ครับ ตลอดชีวิตครับ ทำไมต้องลงตลอดชีวิตครับ เพราะว่าเราใช้เงินตลอดชีวิตครับ มีภาระทางการเงินสามารถลงทุนได้หรือไม่ ลงทุนได้ครับ เพราะว่าการลงทุนมันเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยๆครับ สิ่งสำคัญคือวินัยในการลงทุน เล็กน้อยต่อเนื่องคือมหาศาลครับ เริ่มต้นลงทุนกันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงยังควรลงทุนหรือไม่ การเฉยๆ ขออภัยครับ การอยู่เฉยๆคือความเสี่ยงครับ เราอยู่เฉยๆ เราก็จะโดนเงินเฟ้อกินนะครับ เงินในกระเป๋าเราที่เราทำงานอย่างหนัก โดนเงินเฟ้อกินไม่ดีนะครับ เริ่มลงทุนกันนะครับ อยากเริ่มลงทุนแล้วครับ มีตัวช่วยไหมครับ เรียนรู้การลงทุนฟินๆที่ efin นะครับ บางคนอยากเริ่มลงทุนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวมุมความรู้นะครับ ของหน้า efin ของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป นี่นะครับ ขั้นแรก เราเข้าตัว efinanceThai ก่อนนะครับ ตรงนี้เลย efinancethai.com นะครับ พอเราพิมพ์เข้ามาเสร็จรอโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวนี้ครับ efin School รอโหลดสักครู่ครับ ตัวนี้จะเป็น หน้าเว็บของ efin แล้วนะครับ ขั้นแรกเราไปที่มุมความรู้นะครับ ตรงนี้เลยมุมความรู้ครับ ตัวมุมความรู้เนี่ยจะมีบทความนะครับ บทความให้เราไว้อ่านนะครับ ได้ฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าบางคน สนใจในหุ้นอะไรเงี้ย เราสามารถ search ที่ช่องค้นหานะครับ เราพิมพ์ไปเลยว่าหุ้นอย่างนี้นะครับขออภัยครับ หุ้นนะครับ แล้วก็กดที่แว่นขยายครับ มันก็จะมีตัว ข้อความครับ บทความต่างๆเนี่ย ขึ้นมาให้เรากดอ่านได้ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นคอร์สด้วยนะครับ เราสามารถค้นหาคอร์สด้วยคำค้นหาได้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวคอร์สแนะนำนะครับ ไปดูคอร์สทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นคอร์สทั้งหมด รอโหลดสักครู่นะครับ ระบบก็จะดึงหลักสูตรมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะดู เลือกเฉพาะหมวดหมู่ได้ครับ ว่าเราอยากได้หมวดหมู่ไหนนะครับ บางคนลงทุนมานานแล้ว แล้วก็เลือกเป็นคอร์สเก็งกำไรครับ สามารถติ๊กได้ตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับก็จะเป็นคนที่เริ่มลงทุนมานานแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาให้ตัวเองสามารถลงทุนได้กำไรมากขึ้นนะครับ บางคนก็เป็นมือใหม่ก็สามารถเลือกได้ที่ตัวเป็นคอร์สเครื่องมือ แล้วก็แนะนำมือใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บางคนก็ สายชอบลดราคาอะไรเงี้ยครับ เรามีคอร์สโปรโมชั่นอยู่นะครับ สามารถติ๊กได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็บางคนไม่ถนัดใช่ไหมครับ ไม่ถนัดว่าไม่แน่ใจว่าเราต้องเลือกระดับไหนอะไรอย่างนี้ เราสามารถที่จะเลือกระดับตรงนี้ได้ครับ ว่าเราเป็นมือใหม่ มือใหม่ก็เป็นระดับเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถกดได้ตรงนี้เลย เป็นระดับเริ่มต้น ระดับกลางระดับสูงก็จะเป็นคนที่เริ่มลงทุนมานานแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้กำไรมากขึ้น หรือว่าลงทุนสินทรัพย์ที่ advance มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถติ๊กได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เริ่มเกิดคำถามครับ แล้วทำไมจะต้องเรียนกับ efin ด้วยครับ การลงทุนมันยากครับ เราต้องเข้าใจว่าการลงทุนมันยาก แต่เป็นสิ่งจำเป็นครับ มีนักลงทุนเพียงบางส่วนที่อยู่รอด อาจจะเป็นแค่ 10% ในตลาดนะครับ ที่อยู่รอดและทำกำไรได้นะครับ โดย efin เนี่ยจะมีโปรแกรมที่ช่วยสนับสนุนนะครับ ทั้งด้านทฤษฎีนะครับ ควบคู่การปฏิบัติ เพราะว่าการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญครับ เราจะต้องเริ่มลงทุนกัน โดยมีความรู้ก่อน นำความรู้ทฤษฎี ควบคู่ปฏิบัติ และใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะครับ เราถึงจะได้กำไร จุดประสงค์ของ efin คืออะไรครับ ต้องการให้ทุกคนเข้ามาในโลกของการลงทุนนะครับ ก้าวเท้าเข้ามาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ อยากให้ทุกคนเริ่มต้นลงทุนนะครับ เพราะว่ากองทุนรวมสามารถเริ่มต้นได้เงินเพียง1บาทนะครับ การลงทุนเนี่ย ขั้นแรกเราจะต้องเริ่มเป็นผู้อยู่รอดก่อน เป็นผู้อยู่รอดแล้วก็ทำกำไรนะครับ ถ้าเรายืนระยะได้นาน เราจะหาลู่ทางในการทำกำไรในสินทรัพย์ที่เราถนัดได้นะครับ หลักสูตรของ efin มีอะไรบ้างครับ มีมากมายเลยครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การลงทุนนะครับ เราอยากลงทุนเป็นสาย VI ชอบเก็บออมหุ้น เน้นเก็บปันผล หรือเป็นสายเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีหลักสูตรมากมายนะครับ ให้เราเลือก เราสร้างความรู้ควบคู่ปฏิบัตินะครับ เราให้ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎี เราให้เริ่มใช้เครื่องมือ เริ่มทำกำไรครับ แล้วสุดท้ายถ้าเราอยู่กับมันนานพอครับ มีความรู้มากพอ มีเครื่องมือที่ดีพอ เราก็จะประสบความสำเร็จในการลงทุนครับ ผมลอง list ตัวอย่างคอร์สสำหรับมือใหม่นะครับ สายฟรีต้องห้ามพลาดครับ หลักสูตรกองทุนรวมสำหรับมือใหม่ครับ สอนโดยอาจารย์รัศรินทร์วิไลธนวีรกุลนะครับ เนื้อหาหลักสูตรมีอะไรบ้างครับนำไปดูกันครับ ข้อ1ครับทำไมต้องลงทุนครับ ข้อ2มือใหม่ทำไมต้องเริ่มจากกองทุนรวมครับ ข้อ3ข้อดีข้อเสียของกองทุนรวมครับ ข้อ4กองทุนรวมคืออะไรครับ สงสัยไหมครับ เดี๋ยวสามารถดูได้ที่คอร์สนี้นะครับ NAV คืออะไรทำไมต้องรู้ครับ 6 ประเภทของกองทุนรวมนะครับ 7 checklist ความเสี่ยงครับ 8 ค่าธรรมเนียมที่ต้องใส่ใจ เพราะว่าการซื้อกองทุนรวมเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ผลตอบแทน จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับค่าธรรมเนียมนะครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อ 9 ครับ ขายกองทุน กี่วันแล้วได้เงินครับ กองทุนรวมเนี่ยแต่ละกองจะมีระยะการได้เงินไม่เท่ากันนะครับ เราต้องดูนะครับว่า เพราะบางอย่างถ้าเราเก็บเอาไว้ ในกองทุนตลาดเงินอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้เงินไว เป็นเงินสำรองความ เงินสำรองฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้เงินไวมันก็โอเคครับ แต่ว่าบางกองเนี่ย มันเป็นกองทุนต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ มันจะใช้เวลากว่าจะได้เงินนาน มันอาจจะมีความเสี่ยงในการขาดสภาพคล่องในการใช้เงินได้นะครับ หลักสูตรต่อไปเป็นหลักสูตรเริ่มต้นสู่ตลาดหุ้นนะครับ อันนี้ราคาเบามากครับ 500 บาท สอนโดยอาจารย์ประวินกวินประภาประภาวินนรกุลนะครับ หลักสูตรมีอะไรบ้างครับ มาดูกันครับ ข้อแรกนะครับ เป็นความเป็นจริงก่อนเข้าตลาดหุ้นนะครับ ข้อ 2 อุปสรรคที่เราต้องเจอแน่นอนตลอดระยะเวลาที่เป็นนักลงทุนนะครับ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยจะต้องเจอปัญหาแน่นอนนะครับ ข้อ 3 คือการเตรียมตัวที่ถูกต้องตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับ ข้อ 4 คือขั้นตอนการซื้อขายหุ้นผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ข้อ 5 ครับเวิร์กช็อปเริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้นด้วยโปรแกรมจำลองเสมือนทำไมต้องโปรแกรมจำลองเสมือนครับ บางคนเนี่ย เขาไม่อยากเสียเงินจริงใช่ไหมครับ แต่เขาอยากซื้อขายหุ้นเป็นอะไรอย่างนี้ เขาก็จะเริ่มต้นจาก โปรแกรมจำลองเสมือน เมื่อเขาเริ่มมั่นใจแล้วครับ เขาก็จะเริ่มเอาเงินจริงอะลงทุนนะครับผม ต่อไปเป็นหลักสูตรสอนมือใหม่ให้ใช้กราฟอย่างมือโปรนะครับ ราคา 999 บาท สอนโดยอาจารย์รัชรินทร์วิไลธนวีรกุลนะครับ แล้วก็อาจารย์ธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขนะครับ หลักสูตร นี้มีอะไรบ้างครับ มาดูกันครับ 1 คือสามารถ แยกแนวโน้มกราฟได้ครับ 2 คือประยุกต์วิเคราะห์ กราฟระยะกลางกับระยะสั้นร่วมกันนะครับ 3 สามารถตีเส้น trend line ในการวัด แรงของแนวโน้มกราฟขาขึ้นและขาลงได้ 4 คือเครื่องมือที่จำเป็นในเชิงเทคนิคนะครับ 5 คือสามารถหาจุดซื้อจุดขายจากกราฟเทคนิคได้ ข้อ 6 คือ สามารถหาแนวรับแนวต้านของหุ้นที่สนใจได้ ข้อ 7 คือการประยุกต์ใช้ trailing stop ในกราฟเทคนิคนะครับ ตัวลิงก์หลักสูตรสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ ว่าข้อดีของตัว efin StockPickUp มีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถที่จะใช้คัดหุ้นดีได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันมีด้านใดบ้างที่สามารถทำให้เราสามารถคัดหุ้นดีได้ด้วย efin StockPickUp ครับ มาดูกันครับ ข้อแรกครับ ดูงบการเงินง่ายๆด้วย Short Financial ครับ เราต้องเลือกลงทุนกับหุ้นที่พื้นฐานดีนะครับ หุ้นที่พื้นฐานดีอย่างเช่นกำไรดีใช่ไหมครับกำไรต่อเนื่อง มีปันผลต่อเนื่องนะครับ หนี้ค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ยครับ เราสามารถดูได้ด้วย Short Financial นะครับ ว่างบการเงินของเขาเป็นยังไงบ้าง เช็คเหมือนสุขภาพการเงินของเขาครับ ถ้าเราลงทุนในหุ้นที่พื้นฐานดี เราก็จะลงทุนได้ยาวครับ กินอิ่มนอนหลับ อ่านงบการเงินไม่เป็นครับ บางคนมือใหม่ หรือบางคนไม่ได้เรียนบัญชีอะไรเงี้ยครับ เราสามารถใช้ F score ได้ครับ F score คือเราจะให้คะแนนของงบการเงินเป็นด้านนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกรองได้ครับว่า F score มากกว่า 4 อ่ะ ก็คือเป็นพื้นฐานดีอะไรเงี้ยครับ เราสามารถใช้ตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับ บางคนเป็นสายเกมเมอร์ครับ อยากเช็คงบการเงินเท่ๆสไตล์เกมเมอร์ครับ ด้วย Fundamental Status นะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าเราเป็นสายโจมตีหรือป้องกัน สายโจมตีอย่างเช่นอะไรครับกำไรเขาดีใช่ไหมครับกำไรดี บริษัทที่กำไรดีสม่ำเสมอเนี่ยเขาก็จะปันผลดีอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นเป็นต้น แต่บางคนเนี่ยเขาชอบเน้นสายปันผลใช่ไหมครับ กินยาวๆเรื่อยๆสบายๆอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเน้นป้องกัน ก็คือเป็นเน้นแบบกระแสเงินสดเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ ก็จะเน้นป้องกัน บางคนนะครับต้องการเช็คว่าบริษัทใดอยู่หัวตารางอะไรเงี้ยครับ เป็นสาย ranking อันนี้เลยครับกำไรสุทธิบริษัทใดอยู่หัวตารางนะครับ สามารถใช้ fundamental ranking ได้นะครับว่า อัตรากำไรสุทธิของบริษัทใดในตลาดทั้งหมดอะครับ ที่ดีที่สุดที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่ง ใครมาวินของปีนี้นะครับ เช็คได้ครับ แล้วคำถามคือ เราซื้อหุ้นบริษัทไหนเรามาวินที่สุดในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้กำไรสูงสุด เราสามารถเช็คได้ด้วย ขออภัยครับ comparative relative strength ครับ เราสามารถเช็คได้ว่า ใครที่ถือหุ้นอันดับหนึ่งเลยครับ ปีนี้ใครกำไรสูงสุด เราสามารถเช็คได้ด้วยฟังก์ชันนี้เลยครับ comparative relative strength หรือบางคนเขาเรียกว่า to the moon เนาะ to the moon นะครับ to the moon ก็คือได้สูงสุดได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าสมมติบางคนเนี่ย เขาต้องการซื้อหุ้นแล้ว แต่เราต้องการเช็คว่าหุ้นของที่เราซื้อเนี่ยครับ แพงที่สุดในกลุ่มอุตสาหกรรมหรือเปล่า เราสามารถเช็คได้ที่สถิติหลักทรัพย์นะครับ เข้าไปที่สถิติหลักทรัพย์ แล้วก็สามารถกรองได้นะครับว่าตัวค่า PE หรือบ่งบอกถึงความแพงของหุ้นเนี่ย เป็นระดับที่เท่าไหร่ของกราฟขออภัยครับ ของอุตสาหกรรมนะครับ บางคนครับชอบสายปันผลใช่ไหมครับ พื้นฐานดี เน้นพื้นฐานดีเป็นหลักก็คือเราดูที่เงินปันผล ถ้าเขาปันผลต่อเนื่องมามีประวัติที่ดีครับมีปันผลต่อเนื่อง3 ปี 4 ปี 5 ปีอะไรอย่างนี้ ปีต่อมาเขาก็น่าจะปันผลใช่ไหมครับเพราะว่า ตัวประวัติการปันผลเขาดีพื้นฐานบริษัทดี แต่ถ้าเราไปเจอบริษัทที่ ปีหนึ่งปันผลแล้วหยุดไป2 ปีอะไรเงี้ยครับ ก็ ไม่ควรน่าลงทุนหรือว่าเราอาจจะต้องแบบ เข้ามาเช็คสุขภาพของเขาที่ เช็คตัวงบการเงินของเขาเนี่ยว่างบการเงินของเขาดีจริงหรือเปล่าหรือว่าเงินมันหายไปส่วนไหนทำไมถึงเขามีกำไรแต่เขาไม่ปันผลให้เราอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องมาเช็คดูซึ่งถ้าเราเลือกบริษัทที่ปันผลต่อเนื่องไปเลยมันก็เป็นเรื่องที่น่าจะ safe กว่านะครับ บางคนครับหุ้นมีทั้งหมดแบบหลายร้อยตัว จะมาไล่ดูทีละตัวก็ น่าจะลำบาก เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะกรองหุ้นที่เราอยากได้จริงๆครับด้วยเงื่อนไขที่ชอบครับ อันเนี้ย total scan ครับ total scan เนี่ยผมใช้บ่อยมากเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องคอยอ่านงบการเงินทั้งหมดครับ สแกนเจอตัวไหน แล้วค่อยมาอ่านงบการเงินอีกทีนึงเพื่อ confirm ว่า ตัวนี้เราควรซื้อไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาดูกราฟอีกทีนึงว่า เราควรเข้าในราคาที่เป็นปัจจุบันหรือไม่อะไรเงี้ยครับ เช็คแนวโน้ม หุ้นขาขึ้นขาลงด้วย Zigzag นะครับ ผมแนะนำตัว indicator ตัวนี้เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยในการดูว่ามันเป็นขาขึ้นและขาลงได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยที่ผมจะดูทั้ง3 time frame นะครับก็คือ time frame day จะใช้ 1.5 นะครับ time frame week จะใช้ 5 นะครับแล้วก็ time frame month เนี่ยใช้ 10 นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมแนะนำมากนะครับเพราะว่ามันสามารถดูแนวโน้มได้ชัดเจนมากนะครับ เริ่มลงทุนนะครับเพื่อต่อสู้เงินเฟ้อ เราทำงานอย่างหนัก ฝากเงินในบัญชีแต่เงินเฟ้อมากัดกินเงินของเรามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ เริ่มต้นลงทุนกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วผมจะนำความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านอีกนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ